สวัสดีครับ วันนี้พา ทุกท่านมาที่วัดหลวงพ่อปากแดง ผมไม่ได้มานานแล้วไงช่วงที่กระแส วัดเนี่ยเขามีเกี่ยวเรื่องตัวเลขนะโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงรถไม่สามารถเข้ามาได้ เท่าที่จำได้สามปีที่แล้วนี่ผม มาถึงตรงที่ผมยืนเนี่ยข้างหลังเป็นตลาดชุมชนนะ ของวัดหลวงพ่อปากแดง คนเยอะมาก ที่เนี่ย แต่ดูวันนี้ เจ้าหน้าที่บอกได้ยินแต่เสียงผมคนเดียว ไม่มีคนอื่นเลยมีแต่คนขายของไม่มีลูกค้า เกี่ยวกับสภาวะโควิดก็มีส่วน
โอ้เพิ่งแกะมาเลยจ้า
เนี่ย
พ่อแม่ปงแดงลงทุนอันนี้บ่เท่าไหร่เลี้ยงผู้ชายหลายกันอีก
ถ้าเป็นอย่างนี้ยาวๆนี่ หายห่วง นะครับเงียบจริงๆ
ภาพมันต้องเสียเงิน
ตอนนี้มีแต่ผู้ค้านะ ผู้บริโภคไม่มีเลย หลังปีใหม่มาเงินหมดด้วยอีกส่วนหนึ่ง คิดว่าเป็นอย่างนี้ไปยาวๆนี่โอ้
ชุดไหว้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงค่ะ ชุดไหว้อยู่บนโต๊ะซ้ายมือ
ครับผม เห็นไหมเขาเพิ่งเห็นผมเป็นลูกค้ารายแรกเขารีบเรียกเลย โอ้ เนี่ยอีกตรงมุมนี้นะคนเยอะมาก ถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับของ เขื่อนขุนด่านปราการชลช่วงของโควิด นะครับทำให้ หลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดนัด ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาปิดด้วยนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือ ชุมชนไง ชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้ค้า หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยเสร็จเลย เพราะว่า เมื่อสักครู่ผมมีจอดคุยด้วยนะครับหลายๆที่เขา เขาแย่แน่เพราะว่าเขาเสียค่าเช่า นะครับแต่ก็คงจะโทษใครไม่ได้ไง เพราะว่าอันนี้คือเรื่องของ ธรรมชาติเลย แน่นอนที่สุด นะครับดูนะครับตลาดบางที่ก็ปิดแล้วด้วย ต้องปิดตัวเลยอ่ะ โอ้โหแต่ละเจ้านี่ ให้ดูเป็นกำลังใจสำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพอย่างพวกเรา นะครับ ว่าความ ความไม่แน่นอนเนี่ยมันมีจริงๆนะครับ เตี่ยผมเตือนอยู่เสมอนะครับกับการ ใช้จ่ายของคนรุ่นใหม่เนี่ย นะครับคิดว่าพอมีรายได้เข้ามาสมมุติว่าวันนี้ห้าร้อยบาทเนี่ย แล้วคิดว่าวันพรุ่งนี้ก็มีเข้ามาห้าร้อยไงวันนี้เลยใช้ไปสามร้อยบ้างสี่ร้อย โดยที่ไม่คิดว่าวันรุ่งขึ้นจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละ มันมาแล้วไง นะครับใช้จ่ายอย่าเกินตัว ถ้าคุณรัดเข็มขัดตลอดเวลานะครับถ้าคุณทำตัวให้จนเนี่ย มันก็จะรวย แต่ถ้าคุณทำตัวให้เป็นคนรวยเนี่ยมันก็จะจนเนี่ยเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับ ดูครับดูโอ้โห แหล่งท่องเที่ยวเมื่อเมื่อไม่มีคนว่าผู้ค้าก็ต้องรับสภาพกันไปครับ นี่ครับบริเวณแยกท่าด่าน นะครับเขื่อนท่าด่านเนี่ย ให้ดูว่ามันโล่งมาก อันนี้เราจะถ่ายเก็บไว้ไงว่า โควิดจอมทำลายล้างนะเป็นยังไงแล้วคุณดูร้านค้าครับ โอ้โห โล่งมาก สุดๆเลยนะไม่มีไม่มีนักท่องเที่ยวเลยอ่ะ อ๋อ ปกติก็โอ้โหถนนสายนี้คนเยอะมากเนอะ เรา อย่างแรกนะเมื่อกี้เห็นพวกโรงแรมใหญ่ที่อยู่ด้านนอกอะเขา โอ้โหเขาแทบจะปิดโรงแรมเลยดีกว่า เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งขวามือเนี่ย รีสอร์ทใหญ่อันเนี้ย ดูครับดูถนนที่จะมุ่งหน้า นางรอง น้ำตก ดูครับโอ้โห เนี่ยแกนี่นี่นี่ ให้เพื่อนๆชมอันนี้ดีกว่านี่ โอ้โหเงียบมากเลย แล้วพวกนี้ก็มีค่าใช้จ่ายทุกวันนะนึกสภาพเอา ว่าจะเป็นอย่างไร นี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นไงนะครับ